สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้พาทุกคนมาที่ทะเลสาบทางตอนเหนือของอิตาลีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะสวยงามหรือจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปชมค่ะ
หน้าร้อนที่อิตาลีปีนี้เราจะปิดทริปกันที่ทะเลสาบทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีนั่นก็คือ manerbadelgarda ค่ะ เป็นทะเลสาบที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนกันในหน้าร้อน แล้วยังมีกิจกรรมทางน้ำให้เลือกมากมายด้วยค่ะ ตอนแรกที่เดินเข้ามานะตกใจทะเลหรือทะเลสาบกันนี่ รอบๆทะเลสาบก็จะมีที่พักและร้านอาหารให้บริการ และรวมถึงผู้คนก็จะมีมาอาบแดด one piece two piece และก็ไม่มี piece ด้วยค่ะ หลังจากเราดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลสาบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักวันนี้เราเลือกเป็นที่พักในฟาร์มองุ่นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูสวนองุ่นนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ ไปเลย
ที่พักวันนี้ก็จะให้อารมณ์แบบเราเป็นชาวสวนชาวไร่ เรามาเมืองไวน์ที่ประเทศอิตาลีเราก็ต้องมาอยู่ในสวนองุ่นนะคะ เดือนที่เรามาจะเป็นหน้าร้อนเดือนกรกฎาคมองุ่นก็ยังเขียวอยู่ แล้ววันนี้เขามีร้านอาหารเด็ดแนะนำอยู่บนเขาเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก็จากที่พักนะคะมาถึงร้านอาหารจะใช้เวลา1ชั่วโมงกว่าๆค่ะ เส้นทางที่เรามานะคะ ก็จะลัดเลาะตามเขามานะคะ ยังไม่ต้องดื่มไวน์หรือแอลกอฮอล์ใดๆก็รู้สึกเมาแล้วค่ะ พอมาถึงก็ต้องบอกว่ามันคุ้มค่าจริงๆ แค่เห็นร้านแล้วสวยมากจริงๆค่ะ แถมวิวหลักล้านให้ด้วย และที่เห็นด้านล่างก็จะเป็นทะเลสาบทั้งนั้นเลยนะคะ
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ร้านอาหารบนเขานะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเมนูอร่อยๆกันค่ะ
ที่นี่นะคะเมนูแนะนำก็จะเป็นเมนูเนื้อ และเขาก็ยังแนะนำไวน์ที่ผลิตเองด้วยสำหรับคนไม่ทานเนื้อก็จะแนะนำเป็นเมนูรีซอตโต้เป็นอาหารอิตาลีเป็นข้าวผัดลักษณะข้นเขาก็จะปรุงจากซุปเนื้อสัตว์ต่างๆ มีผักเห็ดและเนย ต้องบอกว่าหอมอร่อยมากค่ะสำหรับเมนูนี้ แล้วก็ต้องไม่พลาดชิมของหวานของประเทศอิตาลีนั่นก็คือพานาคอตต้าอร่อยจริงๆค่ะสำหรับทริปฤดูร้อนที่อิตาลีปีนี้ก็จบลงแค่นี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ